ข้าไม่เคยเห็นวิชาแบบนี้มาก่อนเลย ใช้แรงเกินไปเพียงเล็กน้อยแล้วก็เท่ากับฆ่าคน สอนวิชานี้ให้ข้าได้ไหม โอเคครับผมกราบสวัสดีผู้ชมอีกครั้งนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel DeftSheep นะครับผมสำหรับ Sheep Talk ในวันนี้ เราก็ยังคงอยู่กับ The Shadow of KYOSHI นะครับกับ Chapter ที่ 10 กันแล้ว ในตอนที่ชื่อว่า Aftermath เสียงรอบๆตัว KYOSHI ปะปนกันไปจนจำแนกไม่ได้ เธอพยายามพาตัวเองไปตามทาง ย่ำผ่านผงสีแดงดำบนพื้นไป เสียงร้องของผู้บาดเจ็บดังมาจากอีกฝั่งของห้อง ทหารยามสวมเสื้อเกราะก็จริง แต่เป็นเพียงเกราะสำหรับพิธีเท่านั้น เธอเห็นใบหน้าที่ฉีกขาดซี่โครงแตก คนเหล่านี้โชคดีเหมือนเธอ แต่บางคนนั้นแน่นิ่งไปแล้ว เสนาไดรินอยู่หน้าสุดเลย ไร้การป้องกันใดๆ ร่างของเขาเป็นรูพรุนเล็กๆเต็มไปหมด มีเลือดทะลักออกมา เธอพยายามห้ามเลือดเขา แต่แผลมันเยอะเกินไปจนเธอปิดไม่หมด ไม่มีน้ำให้เธอได้ลองใช้วิชารักษาด้วย ทหารยามเข้ามาเพิ่มจากทุกทิศทาง ตะโกนกันด้วยความอลหม่าน ยุนต้องหลบหนีไปแล้วแน่ๆ KYOSHI ยังได้ยินเสียงคร่ำครวญตามมาอีก ออกไปให้พ้น ขอพื้นที่หน่อย อาทัวตะโกน หมอวารีแทรกเข้ามาคุกเข่าข้างๆ KYOSHI แทนที่จะนำน้ำออกมาจากกระติก เธอกลับไปสำรวจร่างของทหารรอบๆแทน โดยการใช้มือเปล่า ใช้เวลาตรวจสอบทีละคนเพียงชั่วครู่เท่านั้น ก่อนจะเปลี่ยนไปที่อีกคน ทำไมไม่ช่วยพวกเขาล่ะ KYOSHI ตะโกน ในขณะที่มือเธอนั้นยังกดอยู่บนท้องของไดริน คนเจ็บเยอะไป ต้องแยกก่อนว่าใครรักษาได้ใครรักษาไม่ได้ เสนากำลังตายนะ อาทวดมองไปยังไดริน เขาตายแล้ว อย่าเสียเวลาเลย การพูดประโยคนี้ออกมาง่ายๆ ทำให้ KYOSHI คิดแต่ว่าเธอกำลังสนทนากับเตี่ยกล้วยตัวเป็นๆ เธอมองผู้หญิงคนนี้ผิดไปจริงๆ นางดูเป็นหมอที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อยื้อลมหายใจ ความเป็นเพื่อนกับเฮรันที่ได้มานั้น อาจจะดูเหมือนว่ามาจากการรักษาและการต้องพึ่งพาหมอคนนี้ แต่ดูจากตรงนี้แล้ว นางจัดลำดับ แยกแยะ คัดกรองทุกอย่างได้ไวกว่าเลิกเหล้าในงานเลี้ยงซะอีก KYOSHI ถอนมือออกจากร่างอันแน่นิ่งของไดริน เสื้อเขาติดมือเธอมาเพราะเลือด เธอไม่รู้เลยว่าประเทศนี้เขาปฏิบัติยังไงกับคนตาย แต่หวังว่าคำขอโทษของเธอนั้น คงจะเพียงพอสำหรับเสนาน่าสงสารคนนี้ อาทวดนำน้ำออกมาจากกระติก โยนมนน้ำให้กับ KYOSHI ถ้าจะรู้วิชารักษาแล้วก็ทำเท่าที่ทำได้ นางวางมือลงไปบนอกของทหารหมดสติคนหนึ่งเพื่อตรวจสอบ อากาศรอบๆเริ่มเย็นลง เย็นพอจะให้ KYOSHI ขนลุก ทำอะไรของเจ้าเนี่ย KYOSHI ร้องถาม ลดอุณหภูมิไง มันช่วยชะลอทุกกระบวนการในร่างลง ความตายก็ด้วย แต่ถ้าไม่หยุดในจังหวะที่พอดีของเหลวในร่างจะแข็ง และทำลายอวัยวะจากข้างในออกมาข้างนอก อาทวดเพ่งสมาธิอย่างเห็นได้ชัด เธอไล่มือทั้งสองไปบนร่างของทหาร จากนั้นก็เริ่มบนร่างใหม่อีกครั้งหนึ่ง ข้าไม่เคยเห็นวิชาแบบนี้มาก่อนเลย KYOSHI พูด การแช่แข็งของเหลวเป็นทักษะพื้นฐานของ Water Bender ตัว KYOSHI เองก็ทำได้ แต่ไม่เคยคิดถึงการคงไว้ระหว่างสองสถานะ ระหว่างน้ำและน้ำแข็ง หรือแม้แต่การ bending ผ่านชั้นผิวหนังมนุษย์บางๆ ที่กั้นระหว่างภายในและภายนอกของร่างกายมนุษย์ ก็เพราะมันต้องการพลังดิบของ Bender นะสิ และการใช้พลังมากมายขนาดนี้ต้องควบคุมพลังให้ดี ถ้าใช้วิชานี้ผิดไป ใช้แรงเกินไปเพียงเล็กน้อยแล้วก็เท่ากับฆ่าคน เพราะงั้นช่วยหุบปากได้ไหมข้าจะใช้สมาธิ KYOSHI รับมวลน้ำมาและทำการรักษาที่เธอพอทำได้เธอรู้วิธีห้ามเลือดและดันข้อต่อต่างๆกลับเข้าที่ทักษะง่ายๆแค่นี้ก็น่าจะพอสำหรับคนทั้งห้องแล้วละมั้งในขณะที่เธอทำการรักษาไปเธอเหลือบไปมองยังกำแพงที่ผุพังความคิดหนึ่งพุ่งเข้ามาในหัว นี่ไม่ใช่ฝีมือยุน เป็นไปไม่ได้เธอไม่แน่ใจเรื่องนี้มาก่อนแต่ความไร้หัวใจที่มีต่อเฮรานและลันกิการทำลายล้างทั้งหมดที่เขาทำการสังหารลูเบฟงและเสนาไดรินอย่างเลือดเย็นนี้ เธอแน่ใจแล้ว มันคือฝีมือของเจ้าวิญญาณนั่นไอตัวประหลาดเรืองแสงที่ระบุว่าเธอคืออวตารและลากยุนเข้าไปในหุบเขามืดมนนั่นมันครอบครองจิตใจของเขายุนคงไม่ได้กลับออกมาเหมือนเดิมเป็นแน่ยุนที่เธอรู้จักไม่ได้โหดร้ายและเป็นภัยแบบนี้อาทัวเสร็จสิ้นการแช่เย็นร่างสุดท้ายที่เธอพอจะช่วยได้เธอตีขาทหารที่ยืนอยู่ใกล้ๆพาพวกนี้ไปสถานรักษาระวังระวังด้วยล่ะพวกนี้ยังไม่หายดีให้หมอผ่าตัดของพวกเจ้าจัดการได้เลยเดี๋ยวข้าตามไป KYOSHI มีเพียงคำถามเดียวที่จะถาม สอนวิชานี้ให้ข้าได้ไหม การช่วยชีวิตคนดึงมนุษย์กลับมาจากความตายนั้นไม่มีวิชาไหนจะคุ้มค่าไปกว่านี้อีกแล้วในความคิดของเธอขอแค่ให้เธอยื้อเวลาไว้จนกว่าหมอจริงๆจะมารักษาได้แค่นั้นก็สร้างความแตกต่างได้แล้ว อาทัวถึงกับหัวเราะเยาะด้วยความคิดที่ว่า KYOSHI คงจะไม่ได้ฟังว่ามันต้องใช้เวลาทุ่มเทขนาดไหนในทีแรกแต่กลับกลายเป็นว่าอาทัวมองเห็นในมุมต่างถ้าเป็นเรื่องวิชารักษาข้าก็สอนมันทุกคนนั่นแหละไม่ว่าอะไร แต่ของแบบนี้มันต้องใช้เวลานะต่อให้ข้ามีเจ้าเป็นศิษย์คนเดียวมันก็ไม่ต่างกันทั้งสองลุกขึ้นพบกับหัวหน้าทหารรักษาการของโซริวรอพบอวตารอยู่ชายในชุดเกราะยืนหน้าทะมึงทึงอย่างกับว่าหมอนี่เป็นตัวแทนคนหน้าบูดแห่งประเทศงั้นแหละและงานของเขาคือการเก็บอารมณ์ไม่ให้ระเบิดออกมาไว้ค่อยคุยกันละกันข้าว่าเจ้ามีปัญหาอื่นนะตอนนี้อาทวดบ่นใส่ KYOSHI ตามทหารรักษาการผ่านวังไปสวนกระแสทานแห่งขุนนางที่กำลังโกรธเกรี้ยวพวกเขาถูกให้กลับจากงานเลี้ยงที่ไม่น่าอภิรมย์นักขุนนางหลายนายนางบ่นกันเองว่าไม่เคยขายหน้าขนาดนี้มาก่อนและเด็กนั่นทำเสียเกียรติบัลลังก์หมดเลยชายหญิงบางส่วนที่กำลังโกรธเกรี้ยวนั้นประดับสัญลักษณ์ดอกโบตันติดปีกนั่นหมายความว่าพวกเขาคือเคโอโซตระกูลเดียวกับแม่โซริว ทหารรักษาการหยุดอยู่ตรงหน้าประตูทองแดงขนาดใหญ่เป็นสัญญาณว่าเขาไม่ได้รับอนุญาตให้ไปต่อแล้ว เพื่อนๆข้าล่ะร้อยโทกับท่านครูใหญ่น่ะ KYOSHI ถามรู้สึกเหมือนกับว่าต้องการคนนำทางต่อ ปิดตายพื้นที่รอบวังกันอยู่เสียงแหบๆของทหารตอบใส่อย่างหงุดหงิดราวกับด่าเธอเงียบๆด้วยว่าพวกเขาทำตัวเป็นประโยชน์ไม่เหมือนเจ้า KYOSHI ผลักประตูเข้าไปด้วยตัวเองเผยห้องบัลลังก์ของไฟร์ลอร์ดสถานที่เดียวกับที่ใช้ประชุมสงครามเพดานสูงถูกค้ำด้วยเสาสีแดงลายมังกรทองขนาดใหญ่สี่ต้นราวกับมังกรนั้นกำลังทะยานขึ้นสวรรค์ไปตามเสายักษ์ ผ่านเสาสี่ต้นไปไม่ไกลนักคือบัลลังก์บนเวทียกสูงมังกรแกะสลักขดตัวอยู่ด้านบนดูดันราวกับจะพุ่งลงมาด้านล่าง KYOSHI ถึงกับสงสัยว่าถ้าเธอเลิกพรมสีแดงบนพื้นขึ้นมาจะเจอมังกรจ้องกลับมาด้วยไหม รัฐมนตรีคนหนึ่งเดินหลบสวนทางเธอออกมา KYOSHI มองไม่เห็นเขาจนพัดเกือบจะชนหน้าเขาเข้า เขาเหลือบมอง KYOSHI ก่อนจะตึงตังออกไปทำให้ KYOSHI อยู่ในห้องกับอีกสองคนตามลำพัง นั่นคือไฟร์ลอร์ดและพี่ชายเขา ไม่ใช่จังหวะดีเลยที่คนแปลกหน้าจะเข้ามาเห็นภาพนี้ เพราะโซริวกำลังห่อไหล่หน้าซีดเผือก ตาเขาหลีลงเหลือครึ่งเดียว สื่อถึงความเจ็บปวดในจิตใจเขา โดยมีแชร์จินยืนอยู่ข้างๆ อย่างสง่างามและนิ่งสงบ KYOSHI กำลังรอให้โซริวไล่แชร์จิน แต่คำสั่งนั้นก็ไม่หลุดออกมา เขายังไม่ตาย ไฟร์ลอร์ดเอ่ยปากขึ้น ยุนยังมีชีวิตอยู่ และไม่มีใครในประเทศสักคนเดียวคิดจะบอกข้า นี่อาณาจักรปัตตภีเองก็ละเลยเรื่องนี้เหมือนกันเหรอ เขาไม่รู้ตัวหรอกว่าเขาพูดถูกต้องขนาดไหน และต้องโทษ KYOSHI มากกว่าพวกนักพรตนั่นด้วย ที่ไม่ยอมบอกเขาด้วยตัวเอง ทำไมเขาทำแบบนี้ ทำไม โซริวร่ำไห้ใส่เพดานด้วยความรู้สึกเดียวกับ KYOSHI ตอนที่รู้เรื่องทีแรก เขามาเอาคืนคนที่มองเขาผิด ลูเบฟง เฮรัน พวกคนที่บอกว่าเขาคืออวตาร KYOSHI พูดให้ฟังเบาๆ ถ้าจะพูดตรงๆว่าเพราะแค้น มันก็คงจะแปลกๆไปหน่อย ต่อให้เธอรู้ทั้งรู้ว่ารสชาติของความแค้นมันเป็นยังไง และทำให้คนเปลี่ยนไปได้ยังไง ข้าได้ยินเรื่องที่หอศิลป์มาแล้ว ตายไปเท่าไหร่ล่ะ โซริวถาม KYOSHI บังคับตัวเองให้จำจำนวนร่างที่อาทวนเมิน ลู เสนาไดริน และพวกทหาร อาจจะมากกว่านี้ ขึ้นอยู่กับว่าพวกที่เจ็บจะผ่านคืนนี้ไปได้ไหม โซริวถึงกับพิงเก้าอี้บัลลังก์นี่ยิ่งทำให้เขาเหมือนเด็กเข้าไปอีก เครื่ององค์ไฟหลอดบนร่างเขา มันหนักไปแล้วสำหรับเขาตอนนี้ เสนาบดีไม่ควรมาเจอเรื่องแบบนี้เลย ทุกๆคนก็ด้วย แชจินกลับมีปฏิกิริยากับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างออกไป นี่มันเลวร้ายมาก ทหารชั้นสูงถูกสังหารในพระราชวัง นี่ยังไม่รวมมรดกทางวัฒนธรรมที่ถูกทำลายนะ และความน่าอับอายที่งานเลี้ยงในสวนอีก ความอัปยศในประเทศนี้ มันจะกองเป็นภูเขาเข้าไปทุกวัน คิดไม่ออกเลยว่าถ้ามือสังหารนั่นลอบสังหารครูใหญ่ได้จริงๆจะเป็นยังไง KYOSHI สังเกตเห็นว่าแชจินไม่ได้สนใจทหารที่ตายไปเลย เธอเต็มทนกับการเป็นคนมารยาทดีพอแล้ว แล้วเจ้ามาทำอะไรที่นี่กันแน่ ข้าคือตัวแทนแห่งนักพรตอัคคี มีหน้าที่ต้องรับผิดชอบต่อเรื่องเลวร้ายในประเทศ และถ้าได้ข่าวไปบอกตระกูลข้าด้วยก็ยิ่งดีใหญ่ แชจินเดินลงจากเวทีบัลลังก์ที่ที่เขาไม่ควรไปยืนแต่แรก ข้าคงพูดปดกับไฟร์ลอร์ดถ้าจะบอกว่าข้ามาเพื่อแก้ปัญหา เกียรติเราเสื่อมถอยมานานแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องตอบโต้อาณาจักรปัตตภีบ้างแล้ว อาณาจักรปัตตภี KYOSHI กำลังจะจบประโยคด้วยคำว่าอาณาจักรปัตตภีไม่ได้มีส่วนรู้เห็น แต่ยังพูดไม่จบและเปลี่ยนเป็น อาณาจักรปัตตภีไม่ได้ส่งยุนมาคุกคามประเทศเจ้านะ ข้ารู้ ข้าใช้เวลา 20 นาทีล่าสุดนี้เพื่อบอกให้เหล่ารัฐมนตรีเข้าใจในเรื่องนั้น และมันได้ผล ข้าโน้มน้าวพวกเขาได้ แชจินไม่มีความจำเป็นต้องโกหก ถ้าทุกอย่างที่ KYOSHI ได้ยินในคืนนี้คือความจริง แชจินจะได้ประโยชน์จากการที่รัฐมนตรีนั้นไม่พอใจในไฟร์ลอร์ดด้วย และมันควรจะเป็นตัวโซริวซะด้วยซ้ำที่มีหน้าที่แก้ความเข้าใจผิดนั้น KYOSHI มองไปยังไฟร์ลอร์ดแต่ถูกรัศมีของแชจินบดบังจนมิด ไม่แม้แต่จะเอ่ยปากพูดอะไรด้วยซ้ำพวกเคโอโซเองต้องเดือดดาลแน่ถ้ารู้ว่าแชจินนั้นเป็นคนเกลี้ยกล่อมไม่ให้เกิดข้อบาดหมางระหว่างสองประเทศ Fire Lord ข้าขอคุยกับพี่ท่านตามลำพังหน่อยสิ KYOSHI เอ่ยถามเธออาจจะแค่เพิ่งมาถึงและไม่เข้าใจเรื่องทั้งหมดก็จริงแต่เห็นได้ชัดเลยว่าเธอคงไม่ได้อะไรจากโซริวในตอนนี้ที่มัวแต่เอาหัวไปจมกับเก้าอี้บัลลังก์แบบนั้นโซริวงานพวกข้าไปนะ แชจินส่งเสียงเรียกเหมือนกำลังร้องเพลงกล่อมเด็กนอนแถมยังโบกมือลาด้วย KYOSHI แทรกตัวผ่านประตูบานใหญ่ออกมานอกห้องตามด้วยแชจิน โทษทีนะเจ้าต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ น้องข้าทนแรงกดดันไม่ค่อยไหวนะ แชจินพูดพลางมองไปยังโถงทางเดินเพื่อเช็คให้แน่ใจว่ามันว่างเปล่า KYOSHI สำรวจใบหน้าของแชจินข้ายังแยกเจ้าสองคนไม่ออกเลยจริงๆไม่น่าเชื่อเลยนะว่าเหมือนกันขนาดนี้แม้จะเป็นคนละแม่ก็ตาม มีคนเคยบอกข้าว่าข้ารับหน้าที่เป็นตัวล่อให้หมอนั้นได้มันก็ยังมีผู้ไม่หวังดีในประเทศนี้ใช่ไหมล่ะพวกกองกำลังบางส่วนเองก็รับใช้บุคคลสำคัญไม่ขึ้นตรงกับทัพหลวง ข้าไม่ประทับใจโซริวเลยบางทีหมอนั่นน่าจะเป็นตัวล่อให้เจ้าแทนนะ KYOSHI พูดขึ้นทำเอาแชจินถึงกับเลิกคิ้วขึ้นถ้าว่ากันตามตรงข้ากังวลแทนเขานะถ้ายังนำตัวผู้กระทำผิดมาลงโทษไม่ได้โดยเร็วพวกตระกูลอื่นๆคงไม่เห็นเขาเป็น Fire Lord แล้วล่ะแชจินพูดแล้วหลังจากนั้นล่ะ KYOSHI ถามก็จะถูกแทนที่ข้าไม่รู้หรอกว่าใครจะมาแทนแต่จะบอกให้จากประวัติศาสตร์แล้วไม่มี Fire Lord พระองค์ไหนที่ลงจากบัลลังก์แล้วมีชีวิตอยู่อย่างแสนสุขหรอกนะ KYOSHI พยักหน้ารับอย่างช้าๆแล้วคนที่เหมาะสมที่สุดที่จะมาแทนคือใครล่ะเจ้าพอจะบอกได้ไหม จะปล่อยให้มันคลุมเครือไม่ได้ขอแค่คนเดียว คนที่ไม่ต่อต้านเป็นผู้ปกครองที่ประชาชนยอมรับรู้ว่าอะไรดีที่สุดสำหรับประเทศ KYOSHI เอนตัวไปกระซิบที่หูแชจิน ข้ารู้ว่าข้าพูดไม่ดีกับเจ้าในงานเลี้ยงแต่เอาจริงๆนะ อวตารน่ะร่วมมือกับใครก็ได้ที่ครองบัลลังก์ไม่จำเป็นต้องเป็นเจ้าปวกเปียกแบบโซริวนั่น แชจินถึงกับยิ้มงั้นแปลว่าพอมีปัญหาข้าก็พึ่งพาเจ้าได้สินะมันก็ฟังดูเหมือนจะเป็นแบบนั้น KYOSHI พูดต่องั้นตอบข้าสิ พอเจ้าได้เป็น Fire Lord แล้วเจ้าจะช่วยประเทศนี้ให้พ้นทุกข์ได้ยังไง รอยยิ้มจางหายไปทันทีว่าไงนะเจ้าจะทำอะไรล่ะเจ้าบอกข้าเองนี่ว่าปัญหามันเกิดขึ้นมากมายในประเทศอัคคีเจ้าเจ้าจะกระทำการใดเพื่อบรรเทาทุกข์ประชาชน แชจินยักไหล่ใส่ ข้าขอคิดก่อนก็แล้วกันพอขึ้นครองบัลลังก์แล้วปัญหาจะถูกแก้เองแหละ ข้าเข้าใจแล้วเจ้าจะทำได้ดีกว่าน้องเจ้าและปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติจนกว่าทุกอย่างจะดีขึ้นเองงั้นสิใช่นั่นแหละ แชจินชื่นใจที่อวตารเข้าใจเขาสักทีอวตารข้าน่ะกำลังแก้ผิดเป็นถูกประเทศนี้เป็นของข้าโดยชอบธรรมไม่ว่าพ่อข้าจะบิดเบือนกฎหมายไปมากเพียงใดข้าจะได้ทุกอย่างและถ้าต้องนองเลือดแล้วก็ยอมได้ตอนนั้นเองที่แชจินหน้าเริ่มเปลี่ยนสีเพราะรู้สึกถึงอะไรบางอย่างตาเขาขวางขึ้นอวตาร นี่เจ้าหลอกข้าอยู่เหรอ หลอกเหรอเปล่าเปล่าข้าแค่ขอความเห็นน่ะเพทุบายต่างๆจากพวกรัฐมนตรีมันเข้าใจยากเกินไปสำหรับ KYOSHI ที่เธอจะสามารถจับใจความได้อย่าง perfect แต่การตัดสินจากบุคลิกของคนคนหนึ่งนั้นมันง่ายมากเธอเห็นแชจินชายผู้แสวงหาอำนาจเพื่อตัวเองที่ยอมแม้แต่จะสละเลือดเนื้อเพื่อให้ได้มันมาคุ้นๆกันไหม เจ้ารู้ดีว่าต้องทำยังไงกับคนแบบนี้ ประโยคของเหล่าเกอร์ลอยเข้ามาในหัวแต่เธอคงไม่กำจัดทายาทราชวงศ์คนนี้ตามที่อาจารย์เก่าเธอเคยสอนไว้หรืออาจจะต้องการ แต่เธอจะทำทุกวิถีทางเพื่อขัดขวางป้องกันไม่ให้ชายคนนี้ก่อสงครามและใช้ประโยชน์จากมันนี่คือหน้าที่ของเธอในฐานะอวตารซึ่งแชจินเองก็รู้สึกได้เช่นกันว่าตกลงแล้ว KYOSHI เลือกอยู่ข้างไหนกันแน่เรื่องที่ข้าพูดไปจะต้องไม่ถึงหูคนในสภาถ้าเจ้าไปฟ้องแล้วก็คำพูดเจ้านั่นแหละจะทำร้ายตัวเจ้าเองต่อให้เป็นอวตารแต่ก็ยังเป็นแค่คนนอกอยู่ดีข้ารู้ไว้ข้าจะติดต่อไปก็แล้วกันแชจินทำหน้าบึ้งใส่ฟังข้านะการโจมตีวังในครั้งนี้ทำให้โซริวร่วงได้เลยที่ยังไม่ได้คำตอบจะยอมช่วยน้องข้าก็ได้ถ้าต้องทำแต่มันแค่การยื้อเวลาเท่านั้นแม้แต่อวตารก็ฝืนประวัติศาสตร์ไม่ได้หรอก KYOSHI หันหลังเดินไปตามทางเดินแชจินพูดไล่หลังไปรู้ไหมเขาว่ากันยังไงในประเทศอาคี การหยามเกียรติมันก็เหมือนนกโผบิน มันต้องหาที่ลงประเทศอาคีนี้ตรงตามที่ KYOSHI คิดเอาไว้เลยงั้นสิ ความสงบสุขงี้ ปกป้องเฮรันงี้เหมือนเธอเป็นแกนกลางที่มีทิศทางให้เลือกเดินแม้แต่จะมองย้อนกลับไปด้านหลังก็เดินไปได้ ยุน ครับผมสำหรับ chapter ที่ 10 นะครับผมก็จะจบลงตรงนี้นะครับเราต้องมาดูกันต่อนะครับผมว่า KYOSHI จะตามจับยุนได้ไหมนะครับแล้วเธอวางแผนอะไรอยู่กันแน่แชจินจะมีแผนอะไรกันอีกนะครับแล้วโซริวจะเป็นยังไงนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันในตอนต่อไปนะครับคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันเอาไว้ได้นะครับผมถ้าชอบก็ฝากไลค์แชร์ Subscribe กำลังใจผมด้วยนะครับผิดพลาดประการใดไปก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมสำหรับตอนนี้ขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ